น่าvlogอ่ะ แนะนำตัวละครใหม่ครับ ก๊อฟ ก๊อฟเป็นญาติเค้กนะครับ แล้วก็มี issue ครับ คือเขาจะต้องจับทหารนะ จับใบดำใบแดงในวันพรุ่งนี้ครับ เราจะไปเป็นกองเชียร์นะครับ ไปเป็นกำลังใจให้ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวจะพาไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ขับรถน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแหละกลางคืนรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แล้วก็จะได้เข้าโรงแรมไปพัก แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะไปลุ้นกัน ไปเดินทางกัน ลุย นี่อันนี้เป็นป๋าของก๊อฟนะครับ
ไป
พี่หมัดขอนิดนึงครับ ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ลูกชายจับทหารแล้ว จะหมู่หรือจ่า
จะไม่รู้หมูหรือจ่าก็ไม่รู้นะ
จะเป็น <laughs> จะเรียกก๊อฟหรือจ่าก๊อฟหลังจากนี้
เขาบอกเขาบอกเขาไม่เอา
ไม่
เขาบอกว่าดำแน่นอน
เขาไม่เอา มาดูกันมาดูกันลุ้นลุ้น ถึงที่พักแล้วนะครับห้าทุ่มครึ่งพอดี เราเลือกที่พักใกล้ๆก๊อฟนะครับ จะได้ไปรับง่าย นี่เราอยู่ในห้องหกหนึ่งศูนย์นะครับ เอาไว้ซื้อหวยได้ ใช้ได้เลยนะครับ ก็เที่ยงคืนละ เดี๋ยวเราต้องตื่นตีห้าครึ่งนะครับ แล้วลงไปเจอที่ล็อบบี้ลงไปรวมพลกันตีห้าสี่สิบห้า ไปรับก๊อฟหกโมง เพื่อที่จะไปถึงที่จับใบดำใบแดงเนี่ยให้ได้ทันเจ็ดโมงนะครับ เข้ารายงานตัว ยังไงนอนก่อนดีกว่า เรากำลังบอกลาโรงแรมฮอปอินนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกำลังเดินทางไปรับก๊อฟครับ แล้วก็จะพามันไปรายงาน <laughs> อะไรวะยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น พามันไปรายงานตัวนะครับ ตอนเจ็ดโมงเช้านะ เดี๋ยวไม่ทัน ลุ้นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย สิบนาทีถึงครับ รถไม่ติดตัวดีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือเหล่าตัวดี พร้อมร่วมชะตากรรมในวันนี้ก๊อฟทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ ทุกคนกำลังลุ้นไปพร้อมกัน <laughs> ดำแน่นอน เรากำลังไปกรมนะครับ ไปทำความเคยชินก่อนออกปฏิบัติการ <laughs> ก็ถามความรู้สึกตอนเช้าครับก๊อฟพร้อม ก๊อฟใช่ไหมหรือว่าจ่าก๊อฟนะ ก๊อฟพอ อ๋อก๊อฟพอ วันนี้ดำแน่นอน ความรู้สึกมันเป็นไงวะตอนนี้ เขาบอกว่าง่วงว่ะเฮ้ยขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ โอเค ตูนครับ ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นใช่ไหม มีบนหรือมีมีอะไรไว้ไหมมีขออะไรไว้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี วันนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกัน เดี๋ยวถึงกรมแล้วเดี๋ยว กรมอีกแล้วม็อบ <laughs> ตอนนี้ครับเราอยู่ในบรรยากาศนะครับ คนค่อนข้างเยอะ ร้อยกว่าชีวิตนะครับ จะหมู่หรือจ่ากัน ตอนนี้เขากำลังบอกกำหนดการอยู่นะครับ บรรยากาศในงานครับ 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 ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้เขาเพิ่งปล่อยตัวออกมาหลังจากที่ยกเลิกการผ่อนผันเสร็จ ก็คือเหมือนกับการ์ดกันตายนี่ได้หมดไปแล้วนะครับ ก็ข้าว
อ่า
ไป
พาตัวเองมา
เออก๊อฟความรู้สึกวันนี้รู้สึกจะโดน หรือว่ารู้สึกจะรอด ยังไงก็รอดนะอำเภอที่ก๊อฟอยู่นะครับ คือ
ตำบล
ตำบลที่ก๊อฟอยู่นะครับ คือปึกเตียนะครับ เพชรบุรีมีเจ็ดตำบลนะครับ
ท่ายาง
ท่ายาง
มีเจ็ดตำบล
แป๊บนึง ท่ายางมีเจ็ดตำบล อ่า แล้วในเจ็ดตำบลนี้เราก็อยู่ตำบลที่ห้านะครับ ก็คืออยู่เกือบเลทเลย วันนี้น่าจะได้กลับเย็น งั้นเดี๋ยวพาก๊อฟไปกินข้าวแทนเนาะ ไปอำลาหรือว่าไป <laughs> ไปฉลองดีวะวันนี้ วันนี้ก็จะปล่อยก๊อฟไว้คนเดียวนะครับ ให้อยู่กับตัวเองบ้าง แล้วเดี๋ยวแวะบ้านเค้กที่เพชรบุรีครับ ปึกเตียนเพื่อซ่อมหลังคาครับ วันนี้ช่างมาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาก๊อฟอีกที นี่ครับ ลาก่อนก๊อฟ
นั่นไง
เราจะ <laughs> เราจะคิดถึงนายแล้วก๊อฟ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่ที่หาดปึกเตียนเลย แล้วก็ติดทะเลเลย เดี๋ยวพาไปดูทะเลนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอช่างทำหลังคานะครับ มาซ่อม แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้าน ขาย อาหารบ้าง อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟ นี่ครับ นี่เดินไม่กี่สิบก้าวนะครับ ถึงทะเลเลย นี่นางยักษ์ โอ้ อยู่ติดทะเลนี่มันดีจริงๆนะครับ อันนี้คือบ้านที่เรากำลังจะทำการรีโนเวทนะ จริงๆขายอยู่ นะครับ นี่ราคาคุยกันได้ ก็ตามสภาพแต่ทำเลดีมากเลยนะที่นี่ ตอนนี้ช่างกำลังมาดูหลังคานะครับ ตอนนี้เราทิ้งก๊อฟไว้ที่นู่นแล้วนะครับ เรานั่งทำงานอยู่นี่แหละ ลมเย็นดี สักเมื่อไหร่ล่ะครับ เรากลับมาหาก๊อฟอีกครั้งนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้า แต่ว่าเขาต้องเข้าไปอีกทีตอนบ่ายสอง ตอนนี้เขาปล่อยตัวมากินข้าว
ใช่ครับ
ก๊อฟครับ มีใบแดงทั้งหมดเนี่ยกี่ใบ
สี่สิบเก้าใบ
แล้วตอนนี้มันเหลือกี่ใบ
ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าครับ
เหลือยี่สิบเก้า และหนึ่งใบนั้น
ไม่เอา
มีเจ้าของยัง
เป็นคนอื่นเอาไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ของเราใช่ไหม <laughs> ครับก็มีอะไรจะสั่งเสียหรือบอกทางบ้านไหมครับ
รอดแน่นอน
นี่ครับ เออยังไงก็ช่วยกันลุ้นให้ก๊อฟ ผ่านห้องเชือดครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่คือบรรยากาศญาติๆที่มารอบุตรหลานของพวกท่านนะครับ อันนี้ใกล้เริ่มแล้ว ตอนนี้นะ เป็นเวลาบ่ายสองโมงก็จริงๆน่าจะได้จับประมาณสามโมงแหละนะ
นายธนวัฒน์
คนเยอะมากครับณนาทีนี้เขาอยู่ข้างในกันแต่ว่า เราเกาะขอบข้างนอกโคตรตื่นเต้น <laughs> บอกเลย เออเป็นกำลังใจให้น้องชายด้วยนะครับ เดาคนนี้กัน สถานการณ์ตอนนี้นะครับมีมีแดงเหลือแดงกี่ใบ
เหลือ เอาละ เหลือสิบห้าใบแล้ว
ตอนนี้เหลือสิบห้าใบนะครับ นั่งลุ้นอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เกือบล้มแล้วเนี่ย ต้องเกือบเก้าอี้เลื่อนไปเฮ้ยอย่าเพิ่งดูดนะบอส <laughs> รู้สึกยังไงครับตอนนี้
ผมไม่รู้สึกอะไรครับ เพราะว่าผมผ่านมาก่อนแล้ว
เฮ้ย เกาะติดสนามนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบคน เหลือใบแดงเจ็ดใบ ครบ ใกล้แล้ว กอบ ดำกอบดำ เหลือใบเดียว เอ่อนี่ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนผัดสอง นะ <laughs> เดี๋ยวลองมาคุยกับก๊อฟกันก่อนรอเซ็นเอกสารแป๊บเป็นไงบ้างก๊อฟหลังจากหยิบมาสดๆร้อนๆตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เศร้าฮะ
เศร้ามันเป็นโชคชะตานะ มาเลี้ยงปลอบใจครับอยู่ครัว เคียงคลื่นนะครับเดี๋ยวเราคุยกับก๊อฟกันก่อนดีกว่าก๊อฟครับเล่าความรู้สึกตอนที่เราจับ ไอ้กระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาหน่อยครับมันเป็นยังไงบ้าง
เศร้าเลยพี่ แต่ว่าไม่เป็นไรพี่
อืม
ทำใจไว้แล้ว
คือเรา เราหยิบมาแล้วตอนวินาทีที่รอเขาประกาศชื่อเรามันเป็นยังไงวะเล่าให้เห็นภาพหน่อยพี่ไม่เคยจับ
แล้วเขาเรียกก็ไปจับก็ เอามือล้วงเข้าไปหยิบในไหแล้วแบบ พอส่งให้คนตรวจใบแม่งเห็นเป็นลางๆมาแล้วสีแดงก็
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดน ก็เลยแบบ
คิดว่าเราตาฝาดมาตอนนั้นสีแดงๆเนี่ย
ไม่
มันมันมันแป๊ดแสบตาเลยใช่ไหม
ใช่ เขาหันหน้าหลบไปแล้วเขาบอกว่าไอ้หนูจะหันหลบสู้ไปเลย
โอ้โห
ก็เลยบอกเออโดนก็โดนวะ
เรียบร้อยเลยอ่าแล้วแผนหลังจากนี้เป็นยังไงครับ
ก็โดนผัดสองเข้าพฤศจิกาครับเดี๋ยวก็ทำงานต่อสักแป๊บหนึ่งแล้วก็พอก่อนจะเข้าสักเดือนหนึ่งก็หยุดทำงานแล้วก็พักผ่อนก่อนเข้า
อืม อืม ได้เดี๋ยวหวังว่าเราคงได้มาเยี่ยมก๊อฟก่อนที่ก๊อฟจะเข้ากรมนะครับ ก็
ก็ขึ้นไปเอง
ส่งอ๋อแต่ก๊อฟขึ้นมาเองส่งลาจากก๊อฟครับ <laughs> อยู่หอก๊อฟเรียบร้อยแล้วนะครับมาส่งแล้วก็มาแล้วพบกับสมาชิก นี่ พบว่าพวกท่านนั้นมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยเจ็ดเหรอ เจ็ดตัว นี่กินหญ้าแมวกันใหญ่เลยยัวเยี้ยครับ
น่ารักว่ะ
นี่มีตัวหนึ่งดู
แจ๋งน้ำแหยง
น้ำแจ๋งเหรอ ฟุตฟิตฟุตฟิต
ยูสุ กัดมือแล้วค่ะ
เหมือนเกี๊ยวเลยนะ ลากันแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราเดินทางกลับกทมแล้วเดี๋ยวก็หวังว่า นี่ยังหนักใจอยู่เลยนะแต่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตครับคือ มันเป็นโชคชะตาของเขานะแล้วก็ออกมานี่น่าจะโตเป็นผู้ใหญ่นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็ฝากติดตามช่อง Moffice TOEIC นะครับ